Hello everyone, this is my channel. Name is Kater Reborn. Welcome to game Hero Evo. Yay! I will review
Technology and technique hold the keys to victory.
this is a Thorne. It look like the face a tiger. How?
Strike first to avoid disaster.
Superpower. So it look like a movie named X-Men แง่
Disaster.
ภาษาอังกฤษพอใช้ได้ไหมท่านผู้ชม <laughs> เอ๊ะนึกแล้วอยากมีผัวฝรั่งขึ้นมาทันที จะได้ฝึกพูดภาษาอังกฤษ A B C D E F G พี่ทอนของเรานะคะ หน้าตาเหมือนพระเอก X-Men เลยมากับตะเกียงสามเงี่ยง มีมีดอันแหลมคมอยู่ที่ใบนิ้ว มือ 5 4 3 2 1 โอ๊ย ทำไมชีวิตฉันจะต้องเหนื่อยขนาดนี้ 5 ทุ่ม 34 แต่เพื่อแบบว่ารันคลิปเกมกันแบบว่ามันๆกันไปนะ ช่วงนี้พักเที่ยงนั่งเล่นเกมทุกวันเลย ฝั่งทีมเรามีลิลิตเบอร์นินาเตอร์ ทอน นอสฟอเรโตและเพนวินนะ ฝั่งทีมศัตรูมีนอสเฟเรโตส กวนยูน ลาเวน เซาเซา แล้วก็ซาย่านะคะ โถโถโถ เล่นกับบอทอีกแล้ว ฝั่งทีมเรามันน่าจะมีเบอร์นินาเตอร์กับทอนนะที่ ต่ายเล่น
Welcome to Heroes Evolved.
ที่แบบว่าเป็นผู้เล่นนะ ตัวตรงข้ามนี่น่าจะไม่มีเลยหรือเปล่า
Troops deploy in 5 seconds.
ชื่อเหมือนบอทหมดเลย
Troops have deployed.
วาร์ปเสาแป๊บหนึ่งนะ วันนี้เล่น Hero Evo วันถัดไปเล่น ROV มันจะไม่เหมือนกันให้มันรู้ไปสิ เรามันนี่เปลี่ยนแบบวนๆนะ เหมือนกินอาหารอะ วันนี้กินราดหน้า วันพรุ่งนี้กินผัดไทย วันมะรืนกินกะเพราไข่ข้น วันต่อมากินช็อกโกแลตเย็น แล้วก็วันต่อมาอีกก็กินพวกแบบคอลลาเจนวิตซีที่มันน้ำขวดสีชมพูอะ ซื้อที่เซเว่นอะ กินแบบซ้ำๆซากๆ ตื่นเช้ามาก็กินแซนด์วิชกับเวย์ช็อกโกแลตไงโคตร clean
I've seen worse.
สำหรับ skill ตัวละครตัวนี้นะ พี่ทอนของเรานะ พ่อหน้าเสือหน้าโหดนะ โห เป็นไง เอาใบมีดนี่ข่วนคลิปไปทีนี่หน้าสีถลอก มันเป็นตัวละครที่ก็ไม่ได้แท้งจ๋าอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็
An enemy has been slain.
skill จะ ค่อนข้างโจมตีระยะใกล้อยู่ แต่อนาคตพอตัวละครเลเวล
Killing
สูงขึ้นก็จะทำให้ตัวละครมันตีไวขึ้น
spree.
แต่ถามว่าเหมาะที่จะเอามาแบบขี้โกงอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
Executed.
mage ที่ต่ายเล่นหลายๆคลิปก่อนที่เอามาลงอะ
An ally has been slain.
เมดูซ่า อันนั้นมันไม่ได้เลย เอ้ยตัวนี้แบบอาจจะไม่ได้เก่งเท่าเมดูซ่านะพิษก็ไม่ได้แรงแล้วก็ต้องโจมตีระยะไกลขั้นผุดๆระยะหลังเกมนี้ทำไมออกตัวละครตัวใหม่มานี่
An enemy has been slain.
skill ulti จะ มีแต่ buff นะไม่เห็นจะมีอะไรเทพๆเลยก็งงงวยเหมือนกัน อย่างพี่ทอนเนี่ยที่เราเล่นเนี่ยเรียกพี่ทอนตังแล้วกันนะ <laughs> เล่นอย่างนี้นี่มีทอนจ้างร้อยเล่น100,000เนี่ย
An ally has been slain. Kill.
buff เยอะมาก มันก็จะมีแบบ buff ให้ตัวละครแบบโจมตีไวขึ้นอย่างงี้ป่ะเพิ่ม power เพิ่มพลังลบให้แบบว่าตีแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ย ฉันโดนเสาฉันจะโดนเสาคิวละ มันจะมี buff อาจจะแบบป้องกันนิดนึงไหมหรือยังไงไม่แน่ใจ น่าจะมีแบบว่า skill ถลายกำแพงได้นะถลายกำแพงเออ เดี๋ยวเปิดใช้ ulti โอ้โหมันช่วยอะไรได้เนี่ย ulti อ๋อ ulti เนี่ยมันจะช่วยให้ตัวละครมันพุ่งไปข้างหน้านะได้ประมาณ2ครั้ง เหมือนแบบกรณีที่จะวิ่งแถเพื่อนเงี้ยหรือไม่ก็แบบ
An ally has been slain.
เขาเรียกว่าไงอะเวลาเลือดเราจะหมดแล้วเราก็จะแบบตุยเย่กับบะกับดาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็จะต้องแบบใช้ ulti ถ้า ulti มันเหลือนะถ้าไม่เหลือก็ไม่รอดอยู่ดีนะสีมะเร็งทองแน่นอน
An enemy has been slain.
ก็จะเป็นประมาณนี้ skill เอ้าฉันโดนอะไรเนี่ยโดนเสาคิว
Our hero has been killed.
เหรอ อุ๊ยติดพิษนอสฟอเร ตุสเฉย
Protect our tower.
ภาษาปากีสนี่แบบว่าพูดสำเนียงไม่ได้มันยากอะชื่อยาวๆดีนะรอบนี้ที่ลงแรงตัวละครมีแต่ตัวเดิมๆที่พอจำชื่อได้อะแพนวินฝั่งทีมเราก็เป็นบอทนะมีมอร์เดเวอร์นินาเตอร์นี่แหละที่แบบว่าไม่ใช่บอทสังเกตยังไงเวลาแบบว่าลงแรงแล้วว่าคือบอทเล่นนะถ้าแบบเป็นคนปกติเล่นเขาก็จะไปฟาร์มไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่บอทมันก็จะแบบตามเราแล้วเวลาแบบถ้าเราไม่เข้าเสาเขาก็จะไม่เข้ามาช่วยยิงอะไรอย่างงี้นะอ๋อเนี่ยมันยิงแบบฉลาดน้อยอย่างเงี้ยดู
An enemy has been slain.
แบบว่าบัฟฟาโล
Our hero has been killed.
เออ ฉลา ดฉลาดจริงเลยอะ
An enemy has been killed.
ยังไงกวนยุน แก๊งสามก๊ก
Our hero has been killed.
ไม่มีแบบวิชาวางพงวางแผนนะแต่เกมนี้ก็ชอบนะแบบตัวละครสามก๊กมาครบเลยอะกวนยุนมีแบบหลายตัวจำไม่ได้แล้วอะตัวละครเยอะจัด100-200ตัว ผ่านมา 5 ปีแล้วเกมนี้ก็ยังไม่เจ๊งกระบงนะ ยังอยู่ คนก็เล่นน้อยลง ออกตัวละครใหม่มาก็ มันก็ยังแบบ อธิบายไม่ถูกว่ะ
To be torn into pieces?
ระบบเกมก็ออกจะดีดี งงงวย คนไทยไม่ค่อยเล่น มาเล่นกันเตอะ มาเล่นกันเตอะ ก่อนที่เกมมันจะบงกระเจ๊ง มันไม่น่าบงกระเจ๊งง่ายๆหรอก มันน่าจะดูดเงินทั่วโลกอะ อินโด มาเล สิงคโปร์ อย่างเงี้ย มันน่าจะได้ครบหมด แต่แปลกนะ เกมไหนที่มันอยู่ในโซนเอเชีย จะได้เพื่อนอินโดเยอะ แล้วเพื่อนอินโดก็นิสัยดีอยู่ แต่บางคนก็ คุยแล้วน่ารักดีอะไรเงี้ยนะ เพื่อนต่างประเทศรุ่นน้องนี้ มันจะมีใคร โอ้โห วัยชรามาเล่นเกมเหมือนเราไม่มีหรอก ของเราแบบ จำความได้นะเล่นเกมตั้งแต่ สมัยก่อนมันเกม PlayStation 2 ใช่ไหม มันมีมันกี่ปีแล้วอะ จะ 30 ปีแล้วอะ
Has been killed.
แล้วลูกพี่ลูกน้องนะ ต่ายก็พาน้องเกมหมดอะ ชวนเล่นเกมหมดอะ มีลูกก็เอาลูกเล่นเกมเลย เผลอๆนะ ส่งมหาลัยที่ประเทศจีนอะ เขาจะมีคณะแบบ ผลิตเกมโดยเฉพาะอะ ถ้าลูกชอบก็จัดไปเลย แหม ส่งเสริม จัดไปอย่าให้เสียเลย วงการเกมมันมีเยอะ แล้วมันก็ดูดเงินได้เยอะ ถ้าเราเป็นแบบ คนแบบเจ้าของเกมอะไรเงี้ย ยกตัวอย่างอย่างเกมที่ต่ายชอบ ดราก้อนราชา แต่ว่าทุกวันนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะ เบื่อ ลบไปละ โอ้โห ดูดเงินคนไทยไปตั้งกี่แสนกี่ล้าน แล้วตัวละครพลังลบเยอะๆอย่างเงี้ย โอ้โห เติมทีกันเป็นล้าน เติมโคตรโหด เกมใหม่ๆหลายค่ายมาจากแบบที่จีนอย่างเงี้ย ผลิตมาจากจีน แล้วเขาไปเปิดหลายๆประเทศอะ คิดดูดิ อย่างคนไทย สร้างเกมมาอาจจะคล้ายๆ Hero Hero แล้วมันดังอย่างเงี้ยแบบ Mobile Legends อะไรเงี้ย ออกแนวอย่างเงี้ยนะ แล้วก็แบบไป อเมริกาไปนู่นไปนั่นไปนี่อะไรเงี้ย โอ้โห แล้วคนก็มาเติมเกมอะไร โอ้โห รวยเละ เดือนละ100 ล้านนี่คือธรรมดามากเลย ปีละแบบหมื่นล้านยังได้เลย ถ้าเกมมันแบบ ทำการตลาดดีๆ และคนเขานิยมอ่ะ พูดไป มีทุนไหม ไม่มี เรามันแค่แบบว่า เขาเรียกอะไรอะ ผู้บริโภคเป็นลูกค้าอะไรอย่างงี้ มีทรัพย์กำลังก็เติม ไม่มีก็ไม่เติม ความยับยั้งชั่งใจในการเติมเกมนี่ถ้าเป็นแต่ก่อนพูดตรงๆเลยว่าโคตรยากเลยนะ เล่นเกมไหนนี่เติมแบบหลักหมื่นตลอดเคยแบบบ้าๆแบบ หลายเกมรวมกันก็เป็นแสนก็มีไม่รู้คิดตอนนั้นคิดอะไรอยู่ พอหลังๆพอเรามาคิดได้นะเริ่มโตขึ้นต่ายก็มองว่า เติมเกมก็เติมให้พอดีอะไรเงี้ย เติมให้มันได้กำไรอ่ะขาย ID อะไรไปยังได้แบบทุนคืนกลับมาไม่ใช่ขายแล้วขาดทุนอะไรเงี้ย แล้วเติมไปเยอะๆเนี่ยบางทีตัวละครมันขายไม่ได้ สมมุติว่าเติมไป 50K ขายได้แค่ 25K เผลออาจจะไม่ถึง 10K อย่างเงี้ยโคตรขาดทุนเลย ก็แบบเกมถ้าเกิดแบบบริษัทบงก็เจ๊งไปนี่ก็จบเลย ก็เลยแบบคิดได้ว่าเสียดายตังค์เนาะเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นอะไรงี้ เป็นคนแบบ
An enemy has
เวลาชอบๆอะไรมันไม่ค่อยเบื่อหรอกอยู่นานเป็น10 ปีอะ เหมือนซื้อกระเป๋าผ้ามาใช้ใบหนึ่งใช้จนแบบจนกว่ามันจะขาดอะอาจจะแบบ ใบละ 2,000 เงี้ย ถ้ามันไม่ขาดก็ไม่เปลี่ยนอะไรเงี้ยมันก็ต้อง รู้คุณค่าเงินนิดนึงนะเวลาเราหาเงินมาแต่ละบาทกว่าจะแบบ ได้อะไรมานี่มันไม่ใช่ง่ายๆไงมันเหนื่อย พูดจนน้ำลายเปียกแล้วก็เครียดอะไรเงี้ย ใช้สมองเยอะ ตัวละครก็ของพี่ทอนตังของเราก็จะเป็นประมาณนี้ skill ulti ก็สามารถโยกหลบหลีก หนีตัวละครแถพุ่งกำแพงแถหนีหรือว่าจะพุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูระยะประชิดก็ได้นะ ulti skill level 4 ส่วนด้านล่างสุดก็ buff เบิบเลยพวกเนี้ยก็เป็นประมาณนี้นะสั้นๆคร่าวๆได้ใจความแม่
Best weapons.
ล็อตนี้มานี่ก็คือเริ่มบ่นแบบมีสาระเอ๊ะฉันเป็นคนมีสาระเมื่อไหร่เนี่ย
Your team has destroyed a fort.
ดูดิพี่เสือนี่เอาแบบ
Destroyed a fort.
กรงเล็บอันแหลมคม ฟิวฟิวฟิวเลย รู้สึกว่าบอทจะเยอะไปนะเลือดจีโม ไปไหนดีเนี่ยไปช่วยลีลิทเนี่ย โอ้โห ทุกวันนี้ยังนั่งคิดเลยนะแต่ก่อนแบบ stream live เกมนี้มีกล้องมีอะไรกล้องนี่โยนไปไว้ไหนในตู้ก็ไม่รู้ คอมก็ไม่ค่อยได้เปิด
An enemy has been
เสียดายตังค์ เปิดมาก็ไม่รู้จะไม่มีอะไรทำ ทุกอย่างเดี๋ยวนี้แบบมันจบในมือถือหมดมันก็ดีอย่างเงี้ยแหละเนาะ
Team has destroyed.
ถ้าอีกหน่อย iPhone มันเปิดกล้องหน้าได้เหมือน Samsung จะดีมากเลย คือแบบ stream เกมแบบเห็นหน้าด้วยมันแน่นอนตัดจบในคลิป เดียวมือถือพากย์เสียงอะไรเสร็จสรรพจบเลย มือถือเครื่องเดียวนี่คือ คว้าเงินแสนได้สบายสบาย โอ้ยโดนอะไรเนี่ย อุ้ย
Has been killed.
โหป้อมมันตีแรงจัง ดูบอทเขาดูชุลมุนวุ่นวายกันดีเนาะ เอาพี่น็อตพระเอกเราเพิ่งมาถึง เดินช้านิดนึงนะพ่อหนุ่มลาวา เบอร์นินาเตอร์พระเอกของเราเป็นไงฝั่งทีมเรา เขาก็ไม่เข้าไปบวกนะบอทมันเยอะดูดิ แทงก็แทงเถอะเจอบอท3ตัวไปนี่คือก็ไม่ได้ถึกอย่างที่คิดแล้วแหละ3 รุม 1ค่ะมัน จะต้องแบบใส่โปรแล้วไหม ถึงจะแบบว่าชนะขาดลอย คลิปหน้าก็จะมารีวิวเกม ROV นะ ตัวละครธนูชื่ออะไรไม่รู้เรียกยากๆ คือตอนแรกกะจะเล่นแท้งเล่นพี่แทน เล่นไปเล่นมาหาตัวละครไม่เจอ คนอื่นเขาแย่งเล่นแท้งไปแล้วก็เลยต้องเล่นธนูเฉย แล้วก็เป็นธนูที่เล่นแค่ครั้งสองครั้งนะ ไม่เก่งด้วย แต่ก็ชนะมาได้แบบว่าไม่ค่อยสปอยไม่เอาเดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวค่อยไปพากย์เสียงตัดคลิปอีกทีนึงนี่หมั่นไส้หมั่นไส้ เสียงฉันเริ่มไปแล้วเนี่ย วันนี้โทรหาลูกค้าเยอะจริงๆฉันรู้สึกเหนื่อย โทรไป 40 บริษัท เคได้ส่งอีเมล6ที่ แล้วก็ผล feedback ตอบรับยังไงก็ยังเงียบอยู่ โอ๊ย เบื่อว่ะ ทำไมชีวิตวัยผู้ใหญ่มันน่าเบื่อขนาดนี้นะ อยากย้อนกลับไปเป็นวัยเด็ก เรียนเรียน ถึงเวลาก็ไปเรียน ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องเครียด รักสนุกเล่นเกม ไปเรียนสบายดูหนัง เด็กสมัยนี้นี่โชคดีโชคดีมีซีรีส์มีมือถืออะไรพร้อม ไม่ต้องเล่นเป่ากบ ไม่ต้องเล่นหมากเก็บเหมือนรุ่นเรา ยุค 90 สำหรับค่ำคืนนี้ ฉันไปนอนดีกว่า จะเที่ยงคืนแล้วลาก่อย บุย